เฉลยได้ข้อที่คะแนนสูงสุดคือข้อ อย่าลืมเฮ่ดังๆเลยนะต้องเฮ่แบบห้องแตกเลยสอบติด ข้อ4ลูก เอา4ข้อ4 1แต้มขีดเส้น หนูหลายคนบอกครู หนูรู้ ข้อ4นะ โอเค แล้วทำไม2อ่ะถึงได้คะแนนน้อยกว่า คำตอบข้อ2ได้ 0.5 หูครูคะแนนหายไปได้ยังไง คำตอบคือ เดี๋ยวนะ เธอบอกว่า สะกิดบอกผู้หญิงคนนั้นน่ะแล้วเดินไปบอกเบาๆคนน่ะจะมีหลายประเภทคุณรักขอยกตัวอย่างวันนี้ตามหลักจิตวิทยาที่อยากจะมานำเสนอคือคำว่า introvert กับ extrovert หนูคน introvert คือคนเก็บตัวคนมีพื้นที่ส่วนตัวหน่อยไหมลูกพูดอาจจะไม่เก่งมากแต่อยู่กับคนอื่นได้ไหมได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไหมได้ปกติ แต่เวลาพักขอมีพื้นที่ส่วนตัวด้วย และอีกคนประเภทหนึ่งคือคน extrovert หนูเคยเห็นคน extrovert ไหมลูก หันมามองด้านหน้าที่ใส่หมวกมิกกี้เมาส์แล้วหนูจะเจอเลยคน extrovert เห็นหรือยัง ประเจิดประเจ้อ ชอบเจอผู้คน ไม่อาย โอเค ในทุกสถานการณ์ และถามจริงๆถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นที่อยู่บนรถโดยสารสาธารณะ เป็นคนอย่างครูหนูเดินมาบอก ครูขา ทิชชู่ติดอยู่ที่กระโปรงครูพูดคำเดียวว่าโอเคขอบคุณนะหนู แต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนประเภทครูเป็นคนเก็บตัวขี้อายขี้เขิน หนูฟังดีๆแล้วผู้หญิงคนนั้น เป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นคนเนียบมากแต่วันดีคืนดีมีทิชชู่ติดอยู่กระโปรงแล้วคนที่เดินมากระซิบบอกเขาเป็นผู้ชายที่เขาแอบชอบอยู่ อุ๊ย อุ๊ยอีกนิดเดียวตกบันไดแล้วลูก อุ๊ย อุ๊ยอะไรอุ๊ยคือผู้หญิงคนนั้นหนึ่งเขินเลยสองอายเลยสามแปลความว่าตัวเองไม่รอบคอบเหรอเนี่ย ทำให้ทิชชู่ติดอยู่ที่กระโปรงแทนที่จะนั่งรถโดยสารกลับบ้านถึงบ้าน อายเขินไม่เอาแล้วลงดีกว่า กระทบหรือไม่กระทบ เข้าใจหรือยัง สุดท้ายคำตอบคือเท่ากับข้อ2เนี่ย คนบางคนอาย แต่ข้อ4ถ้าหนูบอกเพื่อนผู้หญิงแล้วเพื่อนผู้หญิงไปบอกต่อยังไงก็ไม่มีอายไม่มีเขินเพราะเป็นเพศเดียวกันจริงหรือไม่จริง ถ้าเข้าใจปรบมือดังๆให้ตัวเองค่ะ เท่ากับว่าข้อ2ยังมีจุดที่ทำให้ครูสามารถบอกได้ว่าข้อ4ดีกว่าจริงไม่จริง ข้อ4แย้งไม่ได้เลย ถ้าเพื่อนผู้หญิงมาบอกหนูรู้สึกเฉยๆมากกว่าเพื่อนผู้ชายมาบอกถูกต้องไหมคะสำหรับคนบางคนเนาะมา ข้อ1หนูว่าข้อ1ได้กี่แต้ม เธอ ทิชชู่อยู่ที่กระโปรง ตะโกนบอกไปเลยหนูว่าได้กี่แต้ม0ค่ะ เพราะอะไร1ผู้หญิงคนคนนั้นเขาอาจจะอายได้จริงไม่จริง หนูอาจจะไม่อายหรอกแต่คนคนนั้นเขาอาจจะอายจบแสดงว่าหนูทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมส่งผลต่ออารมณ์ของคนอื่นในเชิงลบข้อ3เลิศ พยายามเอามือไปดึงออกเองไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็นได้กี่แต้ม กี่แต้ม ข้อ3เลิศหนูขาหนูเอามือไปดึงทิชชู่ออกจากกระโปรงคนอื่นเองหนูว่าได้กี่แต้ม เป็นครูครูทำไหม ไม่ทำลูก แหมเป็นครูครูทำไม่ควรลูกข้อนี้0คำตอบหนูขาเขาอาจจะมองว่าหนูเนี่ยไม่ได้หวังดีแต่เขาอาจจะมองว่าหนูเป็นโรคจิตโอเคไหมคะเอามือไปดึงทิชชู่ออกจากกระโปรงคนอื่นเลิศเข้าใจไหมลูกเข้าใจ